วัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงไทยนครค่ะ
ผมชื่อเด็กชายวีระน้อยชาวนาครับ
ผมชื่อเด็กชาย
ผมชื่อเด็กชายวีระ
ผมชื่อเด็กหญิงชนิดค่ะ วันนี้เราจะมา นำเสนอเรื่องการทำลูกชิ้นค่ะ พวกเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หนึ่ง วางแผนเตรียมของให้ครบ สอง เขียนวัตถุดิบให้พร้อม สาม ดูของว่าครบไหม สี่ หยิบของไปที่กลุ่ม ห้า วางแผนว่าใครจะทำอะไร สอง ขั้นตอน หนึ่ง ใส่น้ำ 200 มิลลิลิตร สอง ใส่น้ำตาลทราย สาม ใส่พริกไทย สี่ ใส่แป้งข้าวโพด ห้า ใส่ผงฟู หก ใส่ซอสฝาเขียว เจ็ด ใส่รสดี แปด ปั่นหมู เก้า ใส่น้ำที่ผสมไว้ ใส่หมูในตู้เย็น หนึ่ง เชื่อมช่วงลง เอ็ด เอาออกมานวด สอง เอามา เอามาปั่น สาม เอาใส่น้ำที่ต้มไว้ รอสุกแล้วตักออกมา สี่ ใส่น้ำแข็ง ห้า ใส่ จาน สาม สุกไม่ได้ มันเล็กเกินไป สอง มันไม่สุก สาม มันแตก สี่ น้ำล้น ห้า มันเบี้ยว หก ขาดน้ำจิ้ม ปัญหา หนึ่ง มันไม่สุก สอง มันแตก สาม น้ำล้น สี่ ขาดน้ำจิ้ม ห้า แย่งกันทำ ข้อที่ห้า จะแก้ปัญหา อย่างไร หนึ่ง ใส่ลูกชิ้นหน่อยลง สอง สอง รอมัน ร้อนอีกสักพัก จะค่อยตักออกมา สาม เบาไฟกลางๆ ชั้นประถมศึกษา ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ